สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์นะคะ กับแม่หมูแม่หมอนะคะ แม่หมูสายมูแม่หมูพรหมยานนะคะ วันนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ 23 เมษายน 2563 ค่ะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 2 ค่ำเดือน 6 ปีชวดนะคะ ไม่ให้รอช้าเลยค่ะ เราเริ่มจากผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ถือว่าค่อนข้างดี ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ จากเพื่อนฝูงสังคมค่อนข้างมาก ซึ่งถือว่าเป็นแง่ที่ดีสำหรับคุณเลยนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะพูดอะไรทำอะไร เขาก็คล้อยตามไปหมดเลยค่ะ ถือว่าเป็นวันที่ดีของคนวันอาทิตย์เลยนะคะ ออกมาค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันนี้จะทำอะไรให้ใช้สติปัญญาของตนในการแก้ไขปัญหา จะประสบความสำเร็จแล้วผ่านไปได้ค่ะ หากมีเหตุต้องเดินทางในระยะใกล้หรือทำสิ่งใหม่ๆ แนะนำว่าให้ดูนะคะว่ามีคนสนับสนุนเป็นผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นยิ่งดีสำหรับคุณเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ระวังเรื่องการลังเลใจและการตัดสินใจด้วยนะคะ
ถัดออกมาค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร วันนี้หากคุณต้องทำงานร่วมกันกับบุคคลที่อายุน้อยกว่าหรือบริวารระมัดระวังและให้รอบคอบด้วย เพราะเขาอาจจะเกิดผิดพลาดขึ้นมาและส่งผลทำให้คุณเสียหายได้ แต่ก็ไม่มากเกินความสามารถของคุณ ยังไงก็แค่อาจจะทำงานซ้ำซ้อน2รอบเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายงานของคุณก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธ วันนี้ต้องระวังคำพูดให้มาก เพราะคำพูดบางอย่างของคุณอาจจะส่งผลให้หลายสิ่งหลายอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกระทันหันก็เป็นได้ อีกทั้งคำพูดบางคำอาจจะมีคนไม่ชอบใจ จนกลายเป็นทุกขลาภในเวลาเดียวกันได้ด้วยค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัส วันนี้หากต้องทำอะไรเกี่ยวข้องกับคู่ค้า ลูกค้า หรือบุคคลใกล้ตัว ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนงาน เปลี่ยนแผน ไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ และยิ่งส่งผลทำให้งานและเงินของคุณหยุดชะงักลงได้ วิธีการแก้ไขอาจจะลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านหรือที่ทำงานดูนะคะ อาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์จะมีเหตุข้อผิดพลาดที่เกิดจากตนเองเป็นหลัก หรือความชอบส่วนบุคคลของตัวเองที่จะทำให้เสียทรัพย์มากขึ้นกว่าปกติ ยังไงถ้าระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์วันนี้บอกเลยว่าคุณต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างแสนสาหัสทั้งต่อหน้าและลับหลังการงานต่างๆ ก็ติดขัดไปหมดเลย ทั้งจะขอให้ใครช่วยก็ดูเหมือนเขาไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ด้วยค่ะ สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้คือคุณต้องทำใจและอดทนให้มาก ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสิ่งต่างๆ มันเป็นแค่วันนี้ค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไงบ้างคะกับคำทำนายของวันนี้อย่างไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ